ไม่เคยจะคิดว่าจะทำไม่ดีจะอยู่กับสิ่งที่มันเลวร้ายและฉันไม่อาจหนี ต้องอยู่กับเส้นทางที่มันเป็นแบบนี้จะให้ฉันทำอย่างไร อยากให้เธอเข้าใจ
มาช่วยช่วยกันคิดคำถามนี้
สวัสดีค่ะ
อ่าครับตอนนี้เราก็อยู่กับ
ไปดิสองคน
อ่า ตอนนี้เรามีพิธีรับรับคนของกิล Cloud มาครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าทางเข้าเข้าไปร่วมงาน เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปรับคนกันมี แขกรับเชิญที่เราต้องเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเข้ากิล <coughs> ง่วแล้วเอาแล้วเอาเลยครับพิธีกรเตรียมมาครับ
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหอยู่กันหนาฝาข้างกิว Cloud โอ้แขกรับเชิญพิเศษ ต้อนรับพิเศษก่อนครับ
ขอถามเลยนะ
สวัสดีครับ
เออถามเลย
แขกรับเชิญ
ไปนั่งแถวหน้าไปนั่งแถวหน้าสุดจะได้เห็น
ตากล้องมาแวว อุ๊ยอยู่ทางนี้แก๊งนี้ดีกว่าโอเคฮะ
ถามเลย
เชิญเลย
โอเคเปิดพิธีการ
งอนลุง
ต่อไปฉันถาม
ตอนนี้ก็แขกรับเชิญก็อยู่กันเพียบนะฮะ
ก็อย่างเงียบกันได้ไหม
ทุกคนก็ไม่รู้เก่งอะไรกันนะฮะ
ใครใครเสนอไปก็ได้แล้วให้พิธีกรพิมพ์ ให้พิธีกรมาคิดหน่อยมันคิดไม่ทัน
เดี๋ยวเชิญเชิญพี่เนไปบนเวทีด้วยครับ
เชิญที่อะไร disconnect แล้วเนี่ย
ที่คนนี้ อมตะบานแล้วครับ อมตะบินครับ
รู้สึกว่า
อ๋อ
เล่นเกมนี้มากี่ปีแล้วถามแน่
เออ
รู้สึกว่า
เดี๋ยวเราคำถามนี้กัน
เอาแล้วครับ
ขอขอคำถามนี้ก่อน
พิธีกรถามนะครับรู้สึกยังไงกับการที่ได้เข้ากิวนี้รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงอยากอยู่กิวนี้นะเพราะกู
ไม่รู้
บังคับเข้ามา
ทำไมต้องถามมาเจอเลย
เออ อย่าถามเลยนะคำถามนี้กูเดี๋ยวเขาจะบอกว่ากูไม่เข้าก็ได้ เออ
บังคับมานะเว้ย
เพราะตอนนี้กูก็ดูพวกมึงจะเรื่องมากกันจังเลยห่าเลยจะเข้ากิวทีนึง
บอกไว้เลยครับไม่โดนบังคับ
อะไร พิธีกรหาอะไรต้องถามคำถามจากผู้ชม
ซันก็ล็อกออฟซันไป
เกมมากี่ปีคะ
เอาดอกไม้ไหมคะ
คนเริ่มล่อไหลแล้ว
เซ็กซี่ไหมฮะ
ขอมงกุฎด้วยครับ
ไหมคะ อ่ะ
เจ็ดถึงแปดเดือน
อย่าแย่งกันถามด้วยอีพิธีกรอ่ะ
นี่อย่าบอกว่าแอนถ่ายคลิปอยู่นะ
ถ่ายอยู่โอ้ยเต็มเต็มเลย
เชี่ยกูหลุดไปตัวนึงแล้วเมื่อกี้เอ้าโทษตัว
เต็มหน้าเลยแหละ
เต้พยายามอย่า
เพิ่งกลับมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
ผมขอโทษครับ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยพี่คิดคำถามไม่ออกใช่ไหม
จริงๆคิวเราเป็นพวกสุภาพอ่อนโยนนะฮะ
ถุย น่ารักจัง
ก็คือ
ไม่ใช่
ตื่นเต้น
แก้ข่าวนิดนึงเมื่อกี้หลุด
เดี๋ยวก่อนเนี่ยรีบรีบถามดิยิงคำถามดิ
คำถาม
คนไม่ต้องกดอีโมพวกมึงเขาตื่นเต้นจนแบบน่ะธนูเขาตื่นเต้นจนธนูไทม์ในมือสั่นเลยนะเห็นไหม
ไม่ออกเชิญเชิญคนอื่นขึ้นได้
มาแล้วครับสมทรงขึ้นมาแล้วครับแขกรับเชิญพิเศษนะ
พิธีกรขึ้นไปแล้วฮะ
คิวเก่าก็ตามมาด้วยสามสี่คนน่ะ
ได้ปะ
รำคาญพิมพ์ได้ปะ
รับเชิญไป
เขารำคาญแล้วหรอ
ว่า ว่า
ถามไม่หมดเลย
เป็นตัวอะไรแล้วกูว่าชอบกระต่ายเห็นไหม
เมื่อก่อนเขาเล่นหมาใบด้วย
เขาชอบกระต่ายเขาบอกกระต่ายน่ารัก
เล่นมาหมดแล้วมั้ง
ตัวหลักกา
เฮ้ย
ตัวหลักกาตอนกำลังเพลินกับการเล่นวานนี่วาน
ระหว่างนี้เราเดลพูอุ้ยเดล
คนไปแทงแทนพี่แทนได้แล้วแหละ
ไหนไหนเด็กเด็กส่งไปใช้ เดลพูหน่อย
เดลพูเดลพูเดี๋ยวแจกแจกเดลพูก่อน
เฮ้ยใครใครมีผู้เดลพูที่
ใครอยู่กับกูเดลอย่าวิ่งมาหากูหมดเดี๋ยว
คนละอันสองอันคนละอันสองอัน
กูมีสิบเอ็ดอันฮะเอ้ยไม่เตรียมเลย
เออกูมีนี่หว่า
ไม่ต้องกลับมาแขกรับเชิญ แขกรับเชิญนะเดลฮะเอาไปเอาไป แจกก่อนอุ้ยเฮียนี่ใครไม่ใช่
นี่ใครไม่ใช่
นะเดลก่อนนะ infinity เอาไปด้วย เดี๋ยวให้สัญญาณเรามากดฟุคนละทีสองทีนะฮะ
เรื่องราวการถ่ายทำนะฮะ
ถ่ายภาพไปฮะถ่ายภาพไปใครเก็บภาพเก็บไปฮะ Exchange เวนจอยเล่นสองเครื่องฮะเอามันนั่งดูให้คนดูเยอะงั้นแหละ บาเกเอาไปยังเอาไป ไปบาเก
เกล
เดี๋ยวไปฮะ
ตัวต้นมาครับ
คำถามนี้เด็ดมาก
อาบาชาฮะเอาไปเลยฮะ
จะถามอะไรต่อพี่แทนเรียน
เฮ้ยพี่
ยิง
ถ้าไม่มีอะไรถามก็ลงค่ะ
ยิงคำถามสุดท้ายไปเลยยิงคำถามสุดท้ายคิดติดๆเลย
โอ้โห
มีตอนท่าน
ไหม
คิดอีกไหม
นะฮะ
มา
รับฮะแอโร่ฮะ
ขึ้นไปบนเวทีเลยพี่เน่
อมตะเชิญเลย เอาไปฮะรับไปฮะ พี่นุ่นฮะ
ครับ
พี่นุ่นฮะ
อันใด
พี่นุ่นฮะพี่นุ่นไม่อยู่ฮะ
ไหมครับ
รอเด็กๆพูดก่อนเดี๋ยวถ้าว่างพูดเอง
เอาไป
ก่อนรอไป
เอาไป พี่นุ่นฮะรับเสบียงด้วยฮะ
ให้อมตะที่ค่ะ
พี่นุ่น
เวลาเจอเกียน
ว้าย
ก็เล่นแม่นะฮะ
เขินนะ
โดนไม่โดนปฏิเสธแล้วนะ เสียใจ
มีอีกมีอีก
พี่นุ่นไม่อยู่
ใจเย็นทีละคนทีละคนอ่า
อ่านั่งกันนะให้หนาแน่นนะวันนี้โอ้เดี๋ยวเราต้องมานั่งกับแขกรับเชิญด้วย เขาอุตส่าห์มานะฮะ
ค่อยๆใจเย็นทีละคน
นั่งอยู่แล้วฮะ
ต่อคิวต่อคิวขึ้นมา
ประโยคเด็ดเย็นคืออะไรก็ ประโยคเด็ดเลย
โอ้แค่ถามอย่างนี้เขาก็ตอบไม่ได้จริง
เขาเงือบวะ เขาเงือบวะแก
ถามแล้ว
พี่นะคะ
ถามพี่เลยค่ะ
เด็ก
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 เด็กก็พอ
ดูแต่คู่ต่อพี่เฟ่
เขาเขาจะเขาจะรำคาญไหมวะ งงงง
อืม เด็ก
อย่าเยอะเลยพี่ว่า พี่ว่าเขาเริ่มตึงแล้วแหละ
พี่ว่าไม่มี
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
โอ้แล้ว
กูอยากเวลกูอยากเวลอะไรวันนี้มา
อ่า
ไม่มีนะ
จะลง
เชิญค่ะ เต้จะขึ้นเต้ ขึ้นไปขึ้นไป
เอาละครับผัดเวียนกันขึ้นนะฮะ
ไปผัดเวียนกันขึ้นไป
กิจกรรมกระชับมิตร
กระชับจนเขาแบบลมเสีย
เอาข้างคาวหายไปตัวหนึ่ง
อ๋อ
จับตา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
คืน
โอ้เข้าไปกันทุกคืน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ
กัน
ยังไม่ดึก
แอมต่ออีกไปเลยครับ
ต่อเลยฮะ
ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว
ใครมีคำถามยิงขึ้นไปเลยฮะ
มาแล้ว
ขึ้นไปแล้วฮะ
ฮะ
ดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆว่ะ
ผ้าดีกว่า
เขาจะไปแล้วเหรอ
ไม่ทน
skill แรงมามาแอบ
คำถาม
ส่องเหรอ
อือหือ skill แรงถล่มโลกนะฮะ เช่นแค่
เขาจะไปแล้วเหรอบ๊ายบาย
ล้อม
นั่งนั่งนั่ง
อย่าลืมนะครับตอนนี้เราอัดคลิปกันอยู่นะฮะ
ถามจริงใจสักเพเลยฟังแล้วไม่ถูกเลยอ่ะ
ไม่เฮฮาปาร์ตี้เบอร์
อยากให้ถามตามคุณฟังนะใส่กางเกงในสีอะไร จะถามตามพี่นุ่น
แต่ประโยคน่าเบื่อนั่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องสนอะไรมาก
มาฉันถามเอง
ก็จะปวดท้องอย่างเดียว
กรรม
นี่เอออย่างนี้ออก เออทำอย่างนี้เออความหาเริ่มมา
พี่เป็นลุกหรือเป็นรับครับ โอ้พี่ข้างๆครับกรรม
เซ็งเลย กูเองดีกว่ามา
เขียว
เดี๋ยวรอไอ้แพมก่อนรอแพม
หาได้ก็ยังเดียวอย่างเดียว
ทำไม
อะไรวะ
เขาบอกไม่
คุยไม่สนุกเองอ่ะ
พี่แทนมาเร็ว
เดี๋ยวสิ
พี่แทนมาเลย
สิฉันยังไม่ได้ขึ้นเลยฉันต่อคิวอยู่รอนางแพม
แพมลงเด็กแพมนี่ ไป
มาอีกแล้วเคเคเมเมเยเยเฮียอะไร กูเริ่มเบื่ออะไรก็ไม่รู้เคเคเมเม
ไม่เข้าใจภาษาโอตาคุเลยอ่ะ
เออไม่เข้าใจเลย
จะเยะก็เยะดิอะไรมาเมเคอยู่เออ ลำบากจะรู้
ฉันก็ถามแล้วว่าเป็นลูกหรือรักที่
ชอบหญิงหรือชายครับกรรม
ครับ
คำถามนี้แบบคิดมากเลยฮะ รู้คำตอบออกมายังไงครับหญิงครับโอเค
เดี๋ยวจะสี่ทุ่มแล้ว
ให้เวลาอีกเจ็ดนาที
อีกสี่ทุ่มไปสองสองนะ
อีกห้านาที
พี่เจโอครับ
รับไม่ได้
ไม่
ตาย
หญิงเทียมกับชายแท้
ตายแน่
แสดงว่าไม่มีปัญหากับพวกไอ้ขี้เหรอไม่เป็นไร
โอเค
อ่ะพี่นุ่นบินอีกแล้วโอ้โหเริ่มแขกแขกผู้มีเกียรติเริ่มพากันบานไปครับทีละคนทีละคนไอ้ป๊อปมายังวะ
ใครขึ้นต่อขึ้นดิ
ครับต่อไปก็เรียนเชิญของกิว
เฮ้ยกระต่ายแมลงดาวแดงนี่ใครวะ
พี่แทน
ตาไร
คำถามพี่แทนมาเลย มาเลย
หมดหรือยัง
แคนมา
หมดหรือยัง
สุดท้าย
หมุนนะหมุนติ้ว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 
โอเค
เออ
คำสุดท้ายเนาะ
ฮะ
คำถาม
อุ้ยกูลืมช่างมันเถอะกูลืมขึ้นเลย
คำถามว่าอะไรดี
กูก็นั่งเก็บภาพนั่งอยู่หน้าแป๊บไม่เป็นไร
ถามว่าถามว่า
ต้องจริงจังนะ
และข้างข้างหน้านั่นคืออะไรคะ
อยากได้อะไรใจ
นั่นแหละคำถามเด็ด
เขาบอกว่าโดนบังคับมานี่ทำไงวะ
เดี๋ยวกูไปซับด้วยขยายความก่อนนั้นรู้สึกแรง
ไม่ได้นะ
เออ
บอกตรงๆเรื่องติดขอบเวทีหมดแล้วนะ
ต้องสังคมแบบไหน
เมื่อกี้ได้เสียงตวิ่งใครหลุดสกายไปฮะ ไม่ไม่เห็นไหมคำถามที่อันนี้ไป เดี๋ยวขึ้นมาช่วยเขาก่อน ทำไมทุกคนเงียบ มีโอ้โหสังสกายหลุดครับตอนนี้ แย่แล้วสกายกลับมาแล้ว โอ้สกายกลับมาแล้วโอ้โหรายการก็เกือบล่ม ครับผม ไอ้เหี้ยกู disconnect ตากล้องบิน ลาก่อนครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะ ที่อยู่ณห้องนี้โอ้โหมากันหนาแน่นขอบคุณกิวที่ไม่กิวพันเพื่อนบ้าน ขอบคุณ yes yes or no ฮะ Divinity ด้วยฮะใครอีกฮะ ซี โฟร์ ขอบคุณครับ ลาก่อน
ทำให้คนที่รักเป็นเหมือนคนอื่นไม่อยากให้เธอกับฉันหลงลืมเรื่องราว เธอยังจดจำได้ไหม เมื่อครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเธอกับฉันนั้นรัก